พาเด็กชายออโต้มาขี่ม้านะครับ จับดีๆได้อลูก ป้าได้เขาไอ้ชมรมขี่ม้าของอุบลบ่ อ๋อ เพราะว่าก็อยู่ทีมงานพวกพี่เกียรติพวกกันนะหูจักกันอยู่เนาะครับ โอ้เคยไปขี่น้ำเพลินนี่ครับตะกี้ครับ
จิตใจว่าตามมันจะไม่ได้ลูกตาได้ผ้าขี้เรียนหันได้คิดแต่เพียนให้ละเรียนเอาเรื่องคนนี้นะบ่จูงให้แล้วกันเรียนเด้อ เดี๋ยวแขนนี่มือนี่เรียนเด็ก มาบัดนาบ่จูงให้แล้วบัดเกี่ยวเองเด้อลูกขี้ยังมาละ
ครับที่เลย ปันเข้ามาพี่ปันอย่าฟ้าวลูกอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
อ่า อ่ะคุณตาเสีย
ขี่บ่ปัน เอา
ทางเขาอยู่วงใด
ตัวอย่าฟ้าวลูก
เด้อขอต้องขุนเด้อเดี๋ยวตาเสีย
ให้ตาอันนั้นก่อนอย่าฟ้าวมัน
ว่าสิรอดเขาแบบ
โตอย่าฟ้าวไป โอ้สูงขนาดพันไอ้นี่นี่ มาเทศ พอโตมาขี่ม้านะครับวันนี้ โตอย่าขี่ม้า
ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้เด้อ
ครับ
นะ นี่นี่อันนี้ติดให้
ครับ
ใส่หมวกเด้อใส่หมวกเขาก็ได้ใส่ตาใส่หมวกให้จังห่อนแดด
สามรอบหาสิบบ่ปะ
แม่นครับ
โอ้โอเค
สามรอบ
สามรอบสี่รอบแถมให้เลยนะ
ครับ ครับ
คุณตาจับอยู่เลยอ้าว เดี๋ยวเอาสีใส่
พาเด็กชายออโต้มาขี่ม้า
ทิ้งหัวบ่แม่นป้ายเข็ดเอออ้าวหักกิน อ่านี่ว่าอยู่น้ำตาเด้อ
ฮัลโหลพ่อ ฮะ